การ์ตูนเซชิ
ตอนซ่อนอะไรไว้นะ
นี่ดูนี่นี่แหละ ดูเราเดี๋ยวฉันจะหายไปแล้ว1 2 3เนี่ย
ไปได้ก็ดีกูจะได้กินปลาทอดเนี่ย
แมงซ่อนอะไรไว้น่ะ
ตอนร้อนร้อนหนาวหนาว
อ้าอูอ้าอูอ้าอ้าอ้า เกี้ย
ตอนอากาศไม่เป็นใจ
วันนี้ อ๋อวันนี้แดดออกเฮ้ยช่างสดใสเหลือเกินเปิดประตูไปหน้าบ้าน
ตอนพายุ
ตื่นขึ้นมาอีกแล้วเปิดประตูหน่อยดิวันนี้เป็นไงอ้าว
ตอนเนี้ยตลก ตอนเนี้ยตลก
โอ้ยคนหนาวเลย กลัว
ตอนปลุกทำไม เออแล้วเซชิโง่ได้เวลาไปโรงเรียนกันแล้วนะ
อะไรนะเสียงอะไรตั้งแต่เช้าเลยจะปลุกอะไรกันนักหนาแล้ว
ตอนน่ารักกระแทกใจ
ดูโทรทัศน์ไง เสียงอะไร ไม่นะ โอ้โหน่ารักแม่แมวแล้วแมวแมวโอ้โหกูตายละ
ตอนเบิร์ดกะโหลก
เบิร์ดกะโหลกทำแมวเลย
ตอนหน้าร้อนของฉัน
เบิร์ดกระโหลกทำแมวอะไรอ่ะ
โอ้ยกลายเป็นปลาย่างไปแล้วโอ้ยร้อน เฮ้ยปรับแอร์หน่อยโอ้ยเผื่ออะไรจะดีขึ้นโอ้ เย็นสบาย โอ้ร้อนกว่าเดิมอีกเอ๊ะอะไรเนี่ยเอาดอย
ตอนปั่นจักรยาน
วันนี้จะเหมาะกับการปั่นจักรยานซะจริงๆนะไม่ฝนตกจักรยานเหี่ยว
ตอนฤดูกาลที่รวดเร็ว
ลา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 โอ้ พืช อะไร โอ้โหฝนตกโอ้โหฝนตกโอ้โหใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงต่อหน้าดาวโอ้โหดาวเป็นสโนว์บอลไปแล้ว แค่นี้
ตอนเจ้ายุงบ้า
โอเคได้เวลานอนแล้ว เฮ้ยเอาไป ออกไปมากวนเนี่ย
อันนี้ตอนนี้ตลกอยู่
น้องปลาทอด อะไรเนี่ย ปิดไฟดิ ปิดไฟดิ นี่นอนต่อ
เอา
อะไรในตัวอะไรอ่ะ
ตอนกี่โมงแล้ว
พี่ปลาทอด พี่อ่ะ ไอ้กี่โมงแล้ววะ10 โมง
ตอนไปเที่ยวกัน
วันนี้ได้ไปเที่ยววันนี้ได้ไปเที่ยววันนี้ได้ไปโอ้โหหิวเลยกินนม กินนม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 บวมสิครับ
ตอนแมลง
ลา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 อู้ นั่นมันตัวอะไรอ่ะโอ้น่ารักจังเลย ใจได้ที่หมายเลยโอ้ยปวดหัว
มานี่ลูกแม่
ตอนฟังจนเพลิน
ลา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  มีของมาส่งไปเอาสิครับเย้
โอ้ยเจ้ากูด้วยกูโดนลากไปแล้ว
ฮ่าหูฟังบลูทูธ
ตอนเจ้าแมลงน่ารำคาญณบ้านเซชิ
ลาลาลาโอ้โหสนุกจังเลยอะหนังเรื่องเนี้ยอะอะไรเนี่ยออกไป ออกไปนะออกไปเลยชิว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 เฮ้ยเปิดหน้าต่างออกไปสิ นั่นแหละดีอ้า มันเข้ามาเยอะกว่าเดิมอีกโอ้โหตบเต็มจอเลย เสียงอะไรโอ้โหพุ่งเข้ามาแบบนี้โอ้ my god เฮ้ยตายแล้วโอ้คิดออกแล้วปิดไฟ จุดไฟเช็ค ไป เอ๊ะฮ่าไปมองไปเข้ากองไฟ เอ๊ะใครโทรมา
ตอนฝนกวนตีน
กับมันเข้าไปในนั้นเนาะเออ
ลาลา ฮ่าฮ่าโอ้วันนี้ฝนตกเหรอเอาล่มไปด้วยสิเฮ้ไม่งอนหรอกเดินไปเดินไปเร็วอ๋ออ่ะไอ้ฝนมาทางนี้อ่ะปิดทางนี้เอาเฮ้ยทางหลังมาได้ไงเนี่ยลมพัดลอยเอ้า
คนกวนตีน
กระสใจ ไม่มีในความคิดกูเลย
ตอนไฟฟ้าสถิต
ลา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 กลับบ้านดีกว่าเข้าบ้านหน่อยสิ อะไรเนี่ย โอ้โหเหล็กหมดเลย เฮ้ย ฉันไม่ยอมแกหรอกนี่
เฮ้ยทำอะไรอยู่นี่เซชิ
เอ้าเข้าไปได้ยังไงอ่ะอ้าวโอ้ยขวดน้ำไว้ เฮ้ยในที่สุดก็เข้าบ้านมาได้แล้วเอ้าลูกบิดอีกเดี๋ยวก่อนนะ
ตอนตื่นนอน
โอ้ยหมดเลยแต่เช้านี่
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณคลิปต้นฉบับจากเซชิอย่าลืมเข้าไปกดดูต้นฉบับกันด้วยนะครับยาฮู